นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มหัวใจ
สวัสดีครับพบกับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับผมวันนี้ผมมาเจอต้นหางกระรอกหางหมาจอกสวยมากเลยครับมาดูเลยครับลักษณะเขาเป็นต้นแบบไหนมาเลยครับ นี่ครับผมนี่ครับผม หางหมาจอกหรือว่าหางกระรอกนะครับผมนี่ครับนี่ลักษณะของเขา สวยมากเลยเป็นใบเล็กครับเนี่ยธรรมดาผมแถวบ้านผมจะเป็นใบใหญ่เนาะอันนี้เป็นใบเล็ก นะครับนี่ดูสีเขาดูความม่วงความสวยของเขานะครับสรรพคุณไม่มีอะไรมากครับผมแค่บำรุงร่างกายนะครับสำหรับคนที่เบื่ออาหารนะครับผมนำรากเข้าไปนะครับเขาช่วย ชูรสอาหารจะทำให้เรา กินทำให้ร่างกายเราอยากอาหารครับคือเขาเป็นแค่ยาบำรุงร่างกายเป็นตัวบำรุงร่างกายนะครับผมแต่ จะดังมากในจีนนะครับจีนเขาจะเอารากเข้าไปนะครับเอารากของเขาไปทำ เป็นน้ำซุปนะครับในของชาบูนะครับที่จีนเขาจะทำฮิตเอารากของเขานะครับจะดูความสวยของเขา ดูรากของเขา ท่านผู้ชมดูสิสวยมากเลย สวยสวยสวยจริงๆครับนี่ครับนี่ครับ ดูใบของเขาใบเล็กนะแต่แถวบ้านผมใบใหญ่เนาะ ใบเล็กๆเองดูสิแล้วดอกดกมากนะท่านผู้ชม ดอกดกมากเลยนะครับเนี่ยครับ ดูสิกี่ช่อ1 2 3 4 5 6ช่อนะครับนี่7กับช่อที่แตกตายไปแล้วดูท่านผู้ชมสวยมากเลยผม ก็อยากได้อยู่เนาะเนี่ยดูสิความสวยของเขา ดูสิท่านผู้ชมสวยมากเลยอ่ะสวยๆ ครับนี่ครับนี่ ครับ เสียงมอไซค์นิดนึงนะครับ มีเสียงมอไซค์นิดนึงอยู่ข้างทางพอดีความสวยครับเนี่ยเหมาะกันเป็นมาเห็นไหมพอเขาอยู่ตามธรรมชาติเขาสวยนะครับคิดดูว่าถ้าเราเลี้ยงเขาดีๆเขายิ่งจะออกดอกดกขนาดไหน นะครับเนี่ย สวยมากท่านผู้ชม วันนี้ก็วันอาทิตย์ครับ ออฟฟิศปิดนะครับก็เลยพากันมานั่ง มาตกปลายิงนกตกปลาเนี่ยครับผม ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับนี่ แหละครับนี่สมุนไพรก็ขึ้นอย่างนี้แหละครับนี่ข้างทางตามป่าแถวนครพนมมีเยอะครับนี่เห็นไหมครับนี่ เป็นที่รกร้างบ้างไม่มีของใครนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ สวยครับนี่ นะครับ นี่ครับก็แค่นี้เนาะต้นหางหมาจอกนะครับหรือว่าหางกระรอกนะครับผมนี่มาดูบรรยากาศรอบๆมาตกป่าครับเมื่อนี้ก็เลยมาเห็นสมุนไพรถึงก็ได้ถ่ายไว้คือเก่าเนาะ นะครับเนาะนี่ มากับพี่ ติ๊กครับอีสานมาดามติ๊กแกเดินไปไหนแล้วไม่รู้ หา โอเคนะครับผม นี่ครับอยู่กับน้องด้าครับผม
ค่ะ
ดาด้า Channel นะครับ ติดตามน้องด้วยนะครับผมน้องด้านะครับ เป็นคนเสียงสวยถ่ายรูปเก่งครับนี่ สวยด้วยถ่ายรูปเก่งด้วยเสียงเพราะด้วยพี่ติ๊กไปไหน
พี่ติ๊กเข้าป่า
อ๋อ นะครับนี่ครับ นี่แหละครับด้ามาเร็ว นะครับนี่เนี่ยนะครับ ผมวันนี้มาแคมปิ้งนะครับ มาสนุกสนานกันเนี่ยผมเราเดินกลับไปที่รถมาดูมาถ่าย สมุนไพรตัวนี้กัน นี่ว่าตกป่าครับยังไม่ได้ตกป่ามันห้อน ที่ข้านขุดนะครับเราก็เลยแบบย่างเราเล่นแทน ครับ นี่แหละครับนี่ชีวิตคนอีสานบ้านเฮาครับ วันนี้ออฟฟิศปิดครับ เลยขับรถมาบรรยากาศดูบรรยากาศ แถวบ้านผมนี่นี่แหละครับบรรยากาศแถวอีสานบ้านผม เป็นแบบนี้นะครับเนี่ย นี่แหละครับ เด็กๆน้อยๆใสๆแบ๊วๆนะครับ นี่แหละครับเนี่ย โอเคนะครับ ชอบสมุนไพรตัวไหนก็ทักทายมานะครับผม 0642941571 ครับ ป๋องแป้งสมุนไพรครับผม ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ